ไม่แซ่บ
อันนี้ไส้กรอกอีสานนะคะ อันนี้ต้มผักกาดดองสำหรับเอาไว้กินกับขาหมูนะคะ อันนี้อะไรคะแม่ครัว
ผัดอะไรนะ ผัด
ผัด ผัดอะไรคะ
ผัดอะไรนะ
ผัดอะไรคะ
ถั่วลันเตาใส่เครื่องในไก่
อ๋อ อันนี้ถั่วลันเตาเตรียมผัดใส่เครื่องในไก่นะคะ
เราหาเก็บอันที่มันมีเอาเก็บอีกแล้วครับ
วันนี้แม่ครัวเราตามมาทำให้เรากินที่สวนผึ้งเลยนะคะ
อีกแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ แม่ครัวใจดีมากเลยค่ะ วันนี้สบายไปหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แม่ครัวมาทำกับข้าวให้รับประทานนะคะ
ต้มก่อนมันจะได้ไม่แตกเวลาทอด
ต้องต้มก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องให้น้ำแห้งเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วต้องใส่น้ำมันไหมถ้าน้ำแห้งแล้ว
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ต้องใส่
ไม่ไม่ใส่ค่ะ
ก็ทิ้งไว้เรื่อยๆจนกว่าจะสุกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันก็งวดเองค่ะ
อ๋อ เอาไม้เสียบเสียบจิ้มจิ้มจะได้ไม่แตก
ไม่ให้มันแตก ใช่ค่ะ
โอเค จำไว้นะคะทุกคน ใครที่ไม่เคยทำ เดี๋ยวจะพาไปดูขาหมูนะคะ คุณนายทำขาหมูไว้ข้างนอกค่ะ อันนั้นแฟนคุณนายค่ะกำลังเดินอยู่ค่ะ อันนี้ค่ะขาหมู นี่หม้อเบอร์เริ่มเลย ซื้อมาจากแมคโครสามขา ราคาก็ไม่แพงเนาะ
ไม่รู้ไม่ได้ดูราคา
อ๋อ
สามขาสามขาสิบ
ไม่ได้ดูราคา
สามขาสิบ
สามขาสิบเหรอ อันนี้
ก็ไม่แพงหรอก
ไม่แพงใช่ไหม
ไม่แพง สองร้อยแปดสิบห้า
อุ้ย
น้ำ
สามขาสองร้อยกว่าบาทเหรอ
ไม่ใช่ไก่
อ๋อ <laughs> ไก่นะคะ สามขา ไก่นะคะ สองร้อยกว่าบาท ไม่ใช่ขาหมูนะคะ ขาหมูสามขานี่ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่แต่ อ่า ไม่แพงบอกได้เลย แต่ทีนี้ที่เราเวลาเราไปซื้อของเขามันแพงก็เพราะว่า
ห้าร้อยเจ๊
อ๋อ ห้าร้อย สามขาห้าร้อยนะคะ เวลาเราไปซื้อกินของแม่ค้าที่เขาทำขาย เราจะมีความรู้สึกว่ามันแพง
เริ่มไม่เชื่อแล้วราคาไม่แน่นอน
มันแพงเพราะอะไร เพราะว่าขั้นตอนการทำมันไม่ได้ทำง่ายๆเนาะ ยากมาก ยากมาก แล้วก็ใช้เวลาในการ ต้อง ต้อง ต้องทอดก่อนไหม ต้องเอาขาหมูมาทอดก่อนใช่ไหม
ทอด ใช่ค่ะ
ต้องเอาขาหมูมาทอดก่อน แล้วค่อยเอามาเคี่ยวมาทำพะโล้ มาทำขาหมู แล้วก็ถ้าเราจะให้อร่อยก็นี่เลย เตาถ่าน จะดีกว่า แล้วมันก็จะ
นี่ รอบที่สี่แล้ว
อันนี้รอบที่สี่เหรอ
ใช่
อ๋อ อันนี้ อันนี้ใส่ถ่านรอบที่สี่แล้วนะคะ อ่ะ ขอทุกคนดูไว้เลย เผื่อใครที่มีญาติสนิทมิตรสหายมาเยี่ยมชมที่บ้าน เราก็จะได้ทำให้เขารับประทานขาหมู นี่ค่ะ
ยังไม่ได้ช้อนไอ้นี่ออกเลย
อันนี้คือยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเคี่ยวไปสักพัก เดี๋ยวเขาจะช้อนไอ้มันๆข้างหน้าออกไปค่ะ ตามไปดูแม่ครัวเราอีกทีหนึ่งนะคะ
ยางมาเบิ่งยางหอนสิเมียนแล้ว
อ๋อ แม่ค้าบอกมันฮ้อนซีเมียนแล้วค่ะ ปิดประตูก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้สวนผึ้งรู้สึกแมลงวันจะมาเยอะพอสมควร แอบดูตู้เย็นค่ะ อันแน่นี่นะคะ หนึ่งอย่าง เขาเรียกอะไรนะ ส้มโอ
ทับทิม
ส้มโออะไรนะ
ส้มโอทับทิมสยาม
อ่ะ ส้มโอทับทิมสยาม อันนี้ซื้อมาจากปั๊มน้ำมันค่ะ แพ็คนี้สองร้อยบาทค่ะ
โอ้แพงกว่าไก่
โอ้ แพงกว่าไก่อีก กินแทนข้าวไม่ได้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันได้รสชาติ ได้วิตามินซี ได้ความอร่อย ได้ความสะใจ อ่า แม่ครัวคะ
ได้อันนั้นละ
อะไรคะ
แกงหน่อไม้ดอง
อ๋อ มีแกงหน่อไม้ดองอีก โอ้ย แม่เด้อเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีแกงหน่อไม้ดองพูนะ
แกงส้มหน่อไม้ดอง
อ๋อ แกงส้มหน่อไม้ดองค่ะ
แกงส้มใต้หน่อไม้ดอง
บ่แม่นแกงหน่อไม้บ้านเฮาเด้อ อันนี้แกงส้มใต้ แกงส้มใต้หน่อไม้ดอง โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆเด้อ มื้อนี้พี่น้อง อันที่เห็นกันนี่ละว่าสิออกไปซื้อเบียร์จักขวดมานั่งโจ้ปกๆ แต่ว่าแม่ครัวเขาก็บ่กินน้ำเฮา สิยากอีกแล้วเนาะ
โอ้กินรส
เอาไปแล้วเด้อแม่ครัว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ